ครับสำหรับท่านที่ต้องการจะปลูกมะนาวไว้รับประทานหรือจะปลูกไว้ขายนะครับ ตรงนี้นะครับลุงเกษตรขอแนะนำพันธุ์นี้เลยครับชื่อพันธุ์แป้นพวงดกพิเศษครับเป็นพันธุ์ใหม่นะครับลูกผสมระหว่างแป้นพิจิตรกับแป้นพวงบ้านแพ้วครับลักษณะดีคือผลโตเปลือกบางน้ำหอม และต้านทานโรคแคงเกอร์นะครับปลูกใส่กระถางตะกร้าใส่เข่งได้ดีครับติดผลดกถึงดกมากนะครับพันธุ์นี้ครับแป้นพวงดกพิเศษครับติดผลทั้งปีดกดีในกระถางนะครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับหลังจากปลูกประมาณ 2-3 เดือนท่านเริ่มไว้ดอกติดลูกได้เลยนะครับติดผลกันยาวๆกันไปเลยเก็บผลกันได้ตลอดทั้งปีนะครับกับมะนาวพันธุ์นี้ครับแป้นพวงดกพิเศษครับปลูกแล้วดีจริงๆครับกับพันธุ์นี้รับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับดูแลรักษาง่ายเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็เจริญเติบโตดีได้ทุกจังหวัดครับอยู่จังหวัดไหนก็ปลูกได้ครับได้ทุกสภาพอากาศครับกับมะนาวพันธุ์นี้ที่ลุงเกษตรแนะนำครับแป้นพวงดกพิเศษครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนเลยนะครับเรามีต้นพันธุ์สวยๆนะครับพร้อมจะส่งถึงบ้านท่านนะครับนี่ครับเป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วนะครับรากเดินดีแล้วนะครับมีความสูงไม่น้อยกว่าครึ่งเมตรนะครับสนใจนะครับทักมาทาง ID Line ลุงเกษตรได้เลยครับ เบอร์ ID Line ครับ 0647749538 หรือจะโทรติดต่อลุงเกษตรก็ 0928647963 นะครับหรือมาชมได้ที่สวนลุงเกษตรครับอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับกับมะนาวพันธุ์ใหม่พันธุ์ดีที่ลุงเกษตรแนะนำครับมะนาวแป้นพวงดกพิเศษครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับผลโตเปลือกบางน้ำหอมครับ พันธุ์นี้ดีจริงๆครับลุงเกษตร confirm ครับแป้นพวงดกพิเศษครับ